ใครผ่านมาแถววัดอรุณนะครับ แนะนำที่นี่เลยครับ แถวอรุณอมรินทร์ซอย 11 นะครับ ปากซอยมีร้านใสสะอาดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อครับ ใครๆก็รู้จักจ้า ร้านนี้เขาดังมานานนะและมีหลายสาขาด้วย ลูกชิ้นปิ้งอร่อยมากอันนี้ชิมให้ดูสักลูกหนึ่ง และนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ เป็นต้มยำหมูนะครับ ส่วนผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ มีทั้งเนื้อกรอบลูกชิ้นเอ็น แล้วก็เนื้อสดครับ และชามต่อไปเป็นของเด็กน้อยครับเกี๊ยมอีที่นี่เขาแปลกๆนะครับ เส้นยาวๆ
น้ำซุปเนื้ออร่อย
น้ำซุปอร่อยมากผมบอกเลย
ชิมเนื้อกรอบก่อน สู้ฟันดี
เนื้อกรอบสู้ฟันแต่กรอบนะครับ
เนื้อสดเป็นไง
เนื้อสดก็นุ่มๆครับ เยี่ยม บอกเลยว่าเยี่ยมอ่ะทีนี้มาดูแห้งบ้างครับก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่เขาไม่มีน้ำซุปให้นะครับ
แต่มีซีอิ๊วดำนะคะ ซึ่งดีก็ชอบ
และผมก็สั่งมาบ้างครับ เป็นแห้งเหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นหมูครับ ลองมาชิมกัน
หมูครับ หมูเปื่อย
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาก็เด็ดมากครับ ถึงจะไม่มีน้ำซุปแต่ก็อร่อยครับ
อืม
ทั้งหมูทั้งเนื้อเด็ดทั้งคู่ แนะนำเลยครับ ร้านนี้ใสสะอาดอยู่แถววัดอรุณจ้า
อืมดีจริง
แต่เขามีหลายสาขานะลอง search ดู